สวัสดีทุกคนนะครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีชโดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะเกี่ยวกับดาบต้องสาปตระกูลคิเทสึที่ในเนื้อหามังงะในตอนล่าสุดดูเหมือนว่ามันจะได้มีการนำประเด็นพวกนี้มาพูดคุยกันอีกครั้งเพราะว่าในเนื้อหามังงะในตอนล่าสุดโซโลและก็นาสุโจโร่ก็ได้มีการปะทะกันใช่ไหมฮะซึ่งในตอนนั้นมีเรื่องราวที่มันแปลกประหลาดเพราะว่าทั้งโซโลและก็นาสุโจโร่พวกเขาทั้งสองคนพูดพร้อมกันว่าคิเทสึซึ่งจากการที่คนเราเนี่ยจะพูดพร้อมกันแบบนี้นี่ก็หมายความว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยก็น่าจะมีดาบคิเทสึเหมือนกับตัวเองใช่ไหมฮะ เพราะว่าโซโลนั้นมีซันไดคิเทสึส่วนนิไดคิเทสึในตอนนี้มันอยู่ที่วาโนะจะเหลือก็แต่โชไดคิเทสึที่จนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยออกมาเพราะฉะนั้นการที่โซโลและก็นาสุโจโร่นั้นพูดพร้อมกันว่าคิเทสึเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าจะเป็นทางคำใบ้แล้วก็เป็นการยืนยันว่ามันคือการที่ดาบต้องสาปในปะทะกันนั่นคือซันไดคิเทสึกับโชไดคิเทสึในปะทะกันนั่นเองนะฮะ เพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าในตอนนี้ดาบของนาสุโจโร่ถึงแม้จะยังไม่ได้มีการเปิดเผยออกมาชัดเจนก็ตามแต่ว่ามันเนี่ยก็น่าจะเป็นดาบโชไดคิเทสึดาบต้องสาปที่เป็นตระกูลเดียวกันกับดาบโซโลเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้เรื่องราวเกี่ยวกับดาบคิเทสึมันกลายเป็นเรื่องราวที่มันน่าสนใจขึ้นมาอีกครั้งเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็จะมีเรื่องราวที่มันแปลกประหลาดนั่นคือลูฟี่เขานั้นได้หยิบดาบนิไดคิเทสึมาใช้ในการต่อสู้แล้วก็ปลอมตัวใช่ไหมฮะซึ่งในเหตุการณ์นั้นก็จะเห็นได้นะว่าโซโลเนี่ยเขานั้นสนใจดาบนิไดคิเทสึเป็นอย่างมากขณะที่ว่าเขานั้นขอลูฟี่นั้นดูดาบเล่มนั้นแต่ว่าในตอนนั้นลูฟี่นั้นก็ไม่ได้ให้โซโลนั้นดูเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นเรื่องค้างคานะว่าทำไมโซโลถึงต้องอยากดูนิไดคิเทสึขนาดนั้นหรือว่าเขานั้นจะแค่สนใจดาบตระกูลคิเทสึที่เป็นดาบต้องสาปเหมือนกับดาบของตัวเองกันแน่เพราะว่านิไดคิเทสึมันก็จะมีลักษณะปลอกดาบแล้วก็ตัวดาบที่มันมีความคล้ายคลึงกับดาบซันไดคิเทสึใช่ไหมฮะแต่ว่าการปะทะกันกับนาสึโจโร่ในตอนล่าสุดเนี่ยโซโลนั้นเห็นแค่ใบดาบแล้วก็การปะทะกันเขาเท่านั้นเพราะฉะนั้นก็อาจจะหมายความได้ว่าโซโลเนี่ยเขานั้นสัมผัสอะไรบางอย่างในจากดาบคิเทสึซึ่งมันมีความเหมือนและก็คล้ายคลึงกันโดยที่เขาเนี่ยแค่ปะดาบกันแล้วก็ได้เห็นดาบนั้นก็สามารถสัมผัสได้เพราะว่าถ้าเกิดจะบอกนะว่าการต่อสู้กันในตอนล่าสุดเนี่ยโซโลนั้นสังเกตเห็นดาบแล้วก็รู้ได้ทันทีเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวที่มันแปลกมากนะฮะเพราะฉะนั้นนี่ก็อาจจะเป็นเรื่องราวที่บอกนะว่าดาบคิเทสึมันมีพลังบางอย่างที่ทำให้โซโลเนี่ยสัมผัสแล้วก็รับรู้มันได้นั่นเอง แล้วก็อย่าลืมนะว่าเนื้อหาในภาควาโนะมันก็ได้มีการเปิดเผยมาแล้วนะว่าดาบต้องสาปนั้นไม่มีจริงจะมีก็แต่เราคนที่ไม่สามารถควบคุมพลังดาบได้เท่านั้นที่พวกเขาเนี่ยหวาดกลัวดาบพวกนั้นแล้วก็บอกนะว่าดาบพวกนั้นเป็นดาบต้องสาปที่มีอันตรายถึงชีวิตและจากเรื่องราวพวกนี้ก็น่าจะเป็นการบ่งบอกนะว่าดาบต้องสาปมันคือดาบที่มีพลังที่ผู้ใช้นั้นต้องควบคุมมาให้ได้ใช่ไหมฮะซึ่งมันก็จะมีความเหมือนกับดาบเป็นม้าของโซโลที่มันคือดาบที่มีความสามารถพิเศษที่มันเพิ่มความสามารถในการฟันให้กับผู้ใช้แล้วก็ยังสามารถดูดพลังผู้ใช้ถ้าเกิดไม่สามารถควบคุมมันได้อีกด้วย เพราะฉะนั้นนี่ก็อาจจะเป็นการปูเรื่องราวที่บอกนะว่าดาบตระกูลคิเทสึพวกมันก็มีความสามารถและก็พลังพิเศษเหมือนกันเพราะว่าอย่าลืมนะว่าดาบตระกูลคิเทสึมันถูกตีมาจากวาโนะ ซึ่งในเนื้อเรื่องก็จะได้มีการอธิบายนะว่าซันไดคิเทสึเนี่ยมันถูกตีขึ้นโดยโชกุนสุกิยากิ ส่วนนิไดคิเทสึเนี่ยมันถูกสร้างขึ้นโดยบรรพบุรุษของตระกูลโคเทสึ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้นะว่าทั้งนิไดคิเทสึและก็ซันไดคิเทสึเนี่ยดาบทั้งสองเล่มนี้ถูกสร้างที่วาโนะทั้งคู่ มันก็เลยเชื่อมโยงไปสู่ประเด็นต่อไปนะว่าโชไดคิเทสึมันจะเป็นดาบที่ถูกสร้างโดยคนของประเทศวาโนะในช่วงเวลาหนึ่งร้อยปีแห่งความว่างเปล่าที่มันหายไปหรือไม่ เพราะว่าถ้าเป็นแบบนั้นจริงนึก็จะหมายความว่านาสุจูโร่เนี่ยการที่เขานั้นมีดาบจากวาโนะและก็มีชื่อที่มันคล้ายคลึงกับภาษาญี่ปุ่นแบบนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้เรื่องราวพวกนี้มันเชื่อมโยงกันนะว่านาสุจูโร่เขานั้นเป็นคนที่มีเชื้อสายจากวาโนะที่ทรยศหรือว่าเขาเนี่ยแย่งชิงดาบโชไดคิเทสึมาจากวาโนะกันแน่ เพราะว่าจากเรื่องราวพวกนี้ก็จะเห็นว่ามันเนี่ยคือการปูเรื่องราวให้ดาบตระกูลคิเทสึมันได้ปะทะกันแล้วก็ต่อสู้กันเองเพราะว่าโซโลเนี่ยก็จะเป็นตัวเต็งในการต่อสู้กับฮับผู้เฒ่านาสุจูโร่เพราะว่าพวกเขานั้นเป็นนักดาบเหมือนกันแล้วก็ในศึกสุดท้ายเนี่ยพวกเขาทั้งคู่เนี่ยก็จะมีโอกาสสูงมากที่จะได้ต่อสู้กันใช่ไหมฮะ แล้วก็อย่าลืมนะว่าในตอนนี้เนื้อเรื่องเนี่ยมันได้มีการเปิดเผยมาแล้วนะว่าโซโลเขานั้นก็มีสายเลือดที่มาจากวาโนะเหมือนกันเพราะฉะนั้นการต่อสู้ในศึกสุดท้ายระหว่างโซโลและก็นาสุจูโร่เนี่ยมันก็จะมีเรื่องราวที่มันน่าสนใจสามอย่างนั่นคืออย่างแรกเนี่ยในศึกการต่อสู้ในครั้งนั้นอาจจะเป็นการต่อสู้ระหว่างคนที่มีสายเลือดจากวาโนะทั้งคู่นั้นต่อสู้กันก็เป็นได้นะฮะ ส่วนอย่างที่สองนั่นคือการต่อสู้กับคนที่แย่งชิงดาบจากวาโนะไปในอดีตซึ่งมันก็อาจจะเป็นการต่อสู้ล้างแค้นแล้วแม้กระทั่งมันเนี่ยอาจจะเป็นการชิงดาบโชไดคิเทสึเพื่อให้มันกลับคืนสู่ประเทศวาโนะหลังจากนั้นก็เป็นได้นะฮะ แล้วก็อย่างที่สามนั่นคือดาบตระกูลคิเทสึเนี่ยดาบทั้งสามเล่มนี้มีความสามารถและก็พลังอะไร เพราะว่าการที่มันได้ชื่อว่าดาบต้องสาปเนี่ยมันก็น่าจะมีความสามารถและก็พลังที่แปลกประหลาดใช่ไหมฮะซึ่งมันก็ไม่แน่นะว่าความสามารถในการเยือกแข็งของนาสุจูโร่เนี่ยมันอาจจะได้รับมาจากดาบโชไดคิเทสึหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเป็นแบบนั้นก็จะหมายความว่าดาบซันไดคิเทสึของโซโลเนี่ยมันก็ต้องมีความสามารถและก็พลังพิเศษเหมือนกันแล้วก็ไม่แน่นะว่าพวกมันเนี่ยอาจจะเป็นดาบสามเล่มที่สามารถเปลี่ยนใบดาบให้กลายเป็นสีดำได้ก็เป็นได้นะฮะ เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้เรื่องราวพวกนี้มันน่าสนใจนะดาบคิเทสึมันอาจจะมีความลับที่นำไปสู่อดีตแล้วก็มีพลังที่มันซ่อนเอาไว้แล้วก็ดาบทั้งสามเล่มนี้เนี่ยมันอาจจะสามารถเปลี่ยนใบดาบให้กลายเป็นสีดำได้ด้วยนั่นเองนะฮะ เพราะฉะนั้นเราคงต้องมารอดูแล้วก็รอลุ้นกันนะว่าดาบตระกูลคิเทสึเนี่ยมันจะมีเรื่องราวอะไรที่มันยิ่งใหญ่กว่านี้หรือเปล่ายังไงเราคงต้องมารอดูแล้วก็รอลุ้นกันต่อไปนะฮะ โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยกันในคลิปนี้ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราสำหรับวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ